สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพูดคุยหลังเกมกันนะครับที่ลิเวอร์พูลเอาชนะนะครับเซาท์แฮมป์ตันถึงถิ่นเซนต์แมรี่2-1 แบบหืดจับชัยชนะนั้นนี้อาจจะไม่ใช่ชัยชนะที่สวยหรูอะไรแต่ก็มีเรื่องราวต่างๆที่จะมาพูดคุยกันได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมกะจะ ทำแบบหลังเกมจบปุ๊บคืออัดคลิปเลยแต่ไม่ไหวว่ะทุกคนขออนุญาตขออภัยก่อนครับคือบอลจบผมนอนเลยจริงๆยังไม่เป่านกหวีดด้วยซ้ำผมก็นอนหลับไปซะก่อนเพราะว่าผมก็เริ่มที่จะมั่นใจแล้วว่า นำอยู่ณขณะนี้แล้วก็ด้วยตัวผู้เล่นที่ดูเหมือนจะเหนือกว่าแล้วก็ด้วยเวลาที่มันเหลือน้อยนิดเนี่ย ลิเวอร์พูลคงจะไม่เพลี่ยงพล้ำให้กับเซาท์แฮมป์ตันหรอกครับก็ อย่างที่ทุกคนรู้ไปแล้วครับว่าลิเวอร์พูลเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน2-1 และคนที่ยิงลูกแรกคือดาร์วิน นูนเยสลูก2ฮาวิเอเลียตส่วนฝั่งเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยคนที่ยิงคืออาเชอร์นะครับก็ทราบกันดีอยู่แล้วคงจะไม่ต้องไปพูดถึง รายละเอียดว่าเหตุการณ์แต่ละลูกเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะพูดถึงคือเรื่องของการจัดตัวผู้เล่นของอาร์เนอร์ สล็อตและอยากจะพูดก่อนเลยคืออาร์เนอร์ สล็อตไม่ได้ยืนคุมข้างสนามนะคุณผู้ชมเนื่องจากก่อนหน้านี้เขามีปากเสียงกับผู้ตัดสินนะครับแล้วก็โดนใบเหลืองนะสะสมใบเหลืองครบ ก็โดนแบนจนต้องขึ้นไปนั่งบนอัฒจันทร์มาว่ากันเรื่องของการจัดทัพของอาร์เนอร์ สล็อตถึงแม้ว่าจะไม่สามารถคุมทีมข้างสนามได้แต่การจะเสี้ยมให้คนที่ปฏิบัติหน้าที่แทนเนี่ยไปกระซิบบอกเนี่ยเอ้ย เนี่ย กูอยากได้แบบนี้วะเอาตัวนี้ลงนะเอาตัวนั้นพักก่อน rotation นะ มันสามารถพูดได้ครับสิ่งที่เซอร์ไพรส์ประการแรกคืออลิซงเบเกอร์ครับอลิซงเบเกอร์เนี่ยผมคิดว่าจะได้ลงสนามเพราะว่า เพิ่งหายจากบาดเจ็บมาเนี่ยเล่นนัดกับนิวคาสเซิลกับกิโรนากับฟูแล่มมา ผมคิดว่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องแต่อาร์เนอร์ สล็อตก็พักนะครับ พักอลิซงเบเกอร์ใช้งานคีวินคิลเฮอร์ลงสนามแทนนะเจเรลควอนซ่าก็ได้ออกสตาร์ทอย่างที่ผมได้พูดไปว่าเนี่ย จะมีควอนซ่านะ ส่วนฟานไดครับอาร์เนอร์ สล็อตพักฟานไดใช้งานเป็นวาตารุเอนโดในการลงเล่นแทน จุดนี้แหละครับคือมันเป็นจุดสำคัญที่จะต้องพูดถึงกันเพราะ ถ้าว่าเราสามารถใช้งานเอนโดในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กได้แล้วเนี่ย อาจจะไม่ซื้อในตลาดมกราคมก็เป็นได้ ถูกไหมครับ เพราะเรามีผู้เล่นที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งอย่างเอนโด แล้วก็มี ดาวรุ่งที่อาร์เนอร์สล็อตใส่ชื่อมา ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลงสนามอย่างดาวโลคูเมริโอที่เป็นเซนเตอร์แบ็กขยับมาอีก step หนึ่งคือตำแหน่งกองกลาง วันนี้เหมือนจะยืน 4-3-3 เลยนะครับ กลางเนี่ยมันจะไม่ได้เหลื่อมกันมาก ก็จะมีอเล็กซิส แมกลิเตอร์นะไทเลอร์มอร์ตัน รวมถึงนิโยนี่ดาวรุ่งวัย 17 ปีของเราก็ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้ด้วย เช่นเดียวกัน ปีกขวาเป็นฮาวิเอเลียต ปีกซ้ายเป็นโคดี้กักโบ และกองหน้าตัวเป้าเป็นดาวินนูนเยส นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ line up ของฝั่งลิเวอร์พูล มีหลายสิ่งหลายอย่างเลยครับที่ผมแปลกใจพอสมควร คือ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าอาร์เนอร์สล็อตจะทิ้งนะ เอาจริง มันมีทั้งจิตใจที่บอกว่าแม่งสล็อตเอาเต็มจัดหนัก เอาทุกถ้วยที่ลงเล่น และใจหนึ่ง พอเห็นพอชั่วโมงแรกก่อนจะเริ่มเกมเนี่ย แม่ง สล็อตทิ้งหรือเปล่าวะ ถ้วยนี้ไม่เอาแล้วหรือเปล่าวะสำคัญไม่พอไหม หรืออะไรอย่างนี้เก็บ rotation นัดหน้าไปเจอกับสเปอร์หรือเปล่าเพราะมันเป็นเกมพรีเมียร์ลีกแล้วก็ความสำคัญเนี่ยมันมีมากกว่า อันนี้ก็รอบ 8 ทีมแล้ว ส่งเด็กลง เผื่อว่าฟุกฟุกชนะได้เข้ารอบต่อไปยังได้ลุ้นอีก ผมไม่อาจการันตีได้ว่าอาร์เนอร์สล็อตเขาคิดอะไรอยู่ แต่พอเริ่มเกมมาเนี่ยครับ การยืนของลิเวอร์พูลมันไม่ใช่ตาม shape ที่ line up แผง line up แผงการเล่นเนี่ยมันจัดมา วาตารุเอนโดครับ มันจะสอดขึ้นไปกองกลาง ไปช่วยไทเลอร์มอร์ตัน ไปช่วยอเล็กซิสแมกลิเตอร์ ร่วมเล่นกัน ปัดกวาดเช็ดถูแดนกลาง แล้วคนที่ขยับนะครับ คนที่ขยับถอยเข้ามาข้างในคือ นักเตะอย่างโจโกเมส ส่วนเทนเนี่ยก็เติมขึ้นไปตาม step ของเขาอยู่แล้วครับ อย่างที่ทุกคนรู้เทนเขาค่อนข้างที่ได้รับอิสระในการเล่นนะแผงหน้าเนี่ย ไม่ได้มีอะไรสำคัญมาก เพราะอยู่ในมาตรฐานอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้กันอยู่แล้วฮาวิเลียนนี่ยิงได้ด้วยในนัดนี้ นะครับ พอ ครึ่งแรกเป็นอย่างนี้ครึ่งหลังมันต่างออกไปครับทุกคน พอครึ่งหลังเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วครับ จากที่ครึ่งแรกเนี่ยไทเลอร์มอร์ตัน ยืนในตำแหน่งของ กองกลางใช่ไหมครับ แล้วก็อาจจะมาช่วยเล่นเกมรับบ้างอะไรอย่างนี้ แต่พอครึ่งหลังมาเปลี่ยนเทนออกปุ๊บ ทีนี้แหละครับไทเลอร์มอร์ตันเนี่ย แม่งขยับลงมาเล่นแบ็คขวาว่ะ ผมนี่ งงแบบไม่รู้จะงงไงเฮ้ย เยี่ยมเกิดอะไรขึ้นกับลิเวอร์พูลวะเนี่ย อาร์เนอร์สล็อตทำอะไรกับนักเตะชุดนี้วะ เฮ้ยงงไปหมดเลยเฮ้ยหันไปทางนี้ เอ้าโจโกเมสถนัดขวาเล่นซ้าย เอ้าเอนโด ยืนกองกลางอยู่ดี จับมาเล่นเซนเตอร์แบ็กแล้วเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ใช้คำว่า invert ได้ไหมครับ คือมันดันสูงขึ้นไปครับ เซนเตอร์แบ็ก to เซนเตอร์แบ็ก invert to defender midfield อย่างนี้ได้ไหม ผมนิยามอย่างนี้ได้ไหมสำหรับวาตารุเอนโดที่เล่นเกมค่ำคืนที่ผ่านมา ส่วนไทเลอร์มอร์ตันเนี่ย ยืนกลางอยู่ดีนะ ที่จริงเขาก็เป็นกองกลางเชิงรับแหละครับ เป็น box to box เป็น holding ได้นะเป็น defensive midfielder อะไรทำนองนี้ก็พอจะเล่นได้ แต่อาจจะไม่ได้ชัดมากเท่าสเตฟานไบเชติด ดังนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดยืนหลังนะแผงหลัง 4 ตัว เท่าภาพที่ผมมองออกคือ ถ้าให้เขาถอยลงมา เขาจะเล่นแบบที่วาตารุเอนโดเล่นนะครับ แต่นี่ออกข้างเลยครับ ไปเล่นแบ็คแล้วแบ็คคือต้องเล่นเกมรุกใช่ไหมครับ แต่ไทเลอร์มอร์ตันผมว่าเขาก็กลัวพอสมควรแหละครับ คือไม่ได้มีการดันเกมขึ้นสูงแต่อย่างใดนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับแผงกองหลังหรือแผงการเล่นแนวรับของลิเวอร์พูลส่วนกองหน้าเนี่ยก็ต้องชื่นชมครับ ความขยันของโคดี้กักโป และความบ้าบิ่นของดาร์วินนูนเยสแม้ว่าในเกมค่ำคืนที่ผ่านมาจะถูกวิจารณ์อยู่บ้าง แต่ผมว่าลูกที่เขายิงได้ เขาปลดล็อกนะ มันดูผ่อนคลายขึ้นเยอะเลย สีหน้าเขาเนี่ย พอเขายิงได้ปุ๊บเพื่อนเนี่ยวิ่งไปดีใจกับดาร์วินนูนเยสเหมือนกับแบบมึงยิงลูกนี้แล้วเนี่ย นัดนี้เป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาลถ้ามึงยิงเข้า สกอร์มึงเนี่ยจะบวกเพิ่มแล้วมันจะมีมากกว่าคู่แข่ง มึงจะคว้ารางวัลดาวซัลโวของทีมของฤดูกาลอารมณ์แม่งเป็นอย่างนั้นเลยครับ ทุกคนแม่งเอาใจช่วยดาร์วินนูนเยสอยากให้นูนเยสยิง อยากให้นูนเยสแม่ง คือในฐานะแฟนหงส์นะคุณผู้ชม ตัวผมเองเลย ผมก็เอาใจช่วยที่ผมด่านู่นนี่นั่นเนี่ย ลึกๆแล้วผมก็เป็นห่วงครับ เขาเรียกอะไรครับ ติเพื่อก่อ ไม่ใช่ติเพื่อแบบสักแต่จะติ เราติเนี่ยเราต้องหาเหตุผลมารองรับว่าทำไมเราติทำไมนูนเยสยิงไม่ได้ มันเกิดเหตุผลอะไรขึ้น แล้วเราต้องเสนอแนะว่าพอมึงยิงไม่ได้นะ ปัญหามันคืออย่างนี้อย่างนี้ เราก็เสนอเขา เขาไม่ได้มารับรู้กับเราหรอก เราแค่ถ่ายทอดตรงนี้ให้กับคุณผู้ชมนะที่อาจจะกดติดตามช่องผมหรือเพิ่งเข้ามาก็ตามแต่ได้รับฟังนะครับว่า นี่แหละคือเหตุผลที่ดาร์วิน นูนเยสยิงไม่ได้ หรือเป็นเหตุผลที่สิ่งใดก็ตามเกิดขึ้นนะสำหรับทีมลิเวอร์พูลแล้วทุกอย่างมันมีเหตุมีผลทุกอย่างมันต้องมี เหตุผลมารองรับครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับดาร์วิน นูนเยสส่วนอีกคนหนึ่งที่ยิงได้คือฮาร์วีย์ เอลเลียตก็ต้องชื่นชมกันต่อไป และนักเตะคนที่ลงมาในช่วงครึ่งเวลาหลังอย่างเฟเดริโก เคียซ่าผมก็มองว่ามีส่วนร่วมกับเกมอยู่นะในช่วงท้ายครึ่งเวลาหลังนะครับถ้าฟิตกว่านี้นะผมว่าถ้าฟิตกว่านี้ถ้าแบบเต็มถังเลยเต็มร้อยเลย เขามี vision เขามี passion เขามีความกระหายในการเล่น อยากยิงได้ในฐานะนักเตะลิเวอร์พูลอยากทำผลงานให้ยอดเยี่ยม ต่อหน้าแฟนบอลลิเวอร์พูลสาวกหงส์แดงทุกหมู่เหล่า วันนี้สำหรับเฟเดริโก เคียซ่าและทีมลิเวอร์พูลทุกคนก็ประมาณนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับสวัสดีครับ